น้องหลีกทางนิดนึงโอเคมาแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่แต๊บกับพี่ตุ้ยหน่อย มาแล้วใจเย็นใจเย็นผลิตภัณฑ์จากบริฟาสบริไลน์1ชิ้นไม่ว่าจะเป็น day cream night cream หรือว่าจะเป็นบอดี้เทคสามารถเอาไปเลยเลี้ยวเลยคุณพี่เลี้ยวเลยเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเล่นเกมซูโม่ของเรากระโดดได้ปั้นได้จับได้ลูกทำได้นะครับตอนนี้ เหนื่อยไหมพี่แต๊บเหนื่อยไหมครับ
ก็ยังไหวครับยังไหว
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรบอกได้ไหมครับ
ร้องเพลงข้างบนเหรอครับ
ได้ครับ
เก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ
เก็บไว้ก่อนพี่ตุ้ยครับตอนนี้จะมีอัลบั้มอะไรใหม่ๆออกมาบ้างครับ
<laughs> ผมขอหาคนใส่ก่อนอันนี้คือผมจะถูกเขาไล่ปั้มใช่ไหม อ้าวชีวิต นะฮะ ชีวิตจริงๆโอ้ย เขา มาเซตเดียวกับไอ้คนปีนเขาเมื่อกี้ เอาเงินเอาลบก่อนลบ อยู่ดีไม่ว่าดีเอายืน ก่อน อะไรเค็ม เหงื่อคนอื่นเขาไง
โอเคชื่ออะไรครับ ชื่อน้องฟ้านะครับกติกาอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดว่าใครซื้อผลิตภัณฑ์ของเราสามารถมาร่วมสนุกกับพี่ตุ้ยได้แต่น้องฟ้าคนนี้เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งปั๊มใจเย็น พี่แต๊บขอบอกนิดนึงน้องฟ้าที่ขึ้นมาไม่ได้จ่ายตังค์เองให้คนอื่นซื้อให้แต่ตัวเองอาสาหนูค่ะหนูจะขึ้นมาปั๊มพี่ตุ้ยค่ะขอหนูเองค่ะ ออกแนวดีจริงเดี๋ยวคนที่ซื้ออยู่ไหนเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะโอ้โห คนที่ซื้อขอใส่ชุดด้วย คนไหนอันนี้คนซื้อเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะเอาเชิญ ถ่ายรูปนิดนึงไม่ยอมถ่ายโอ้โห ไม่เป็นไรกติกานะครับง่ายๆพี่ตุ้ยกับน้องฟ้าหรือว่าจะเป็นพี่แต๊บด้วย ง่ายๆเลยใครจะวิ่งไล่ปั๊มใครก็ได้ ใครน้องฟ้าจะไล่ปั๊มพี่ตุ้ยก็ได้หรือพี่ตุ้ยจะไล่เตะน้องฟ้าไม่ใช่ไล่ปั๊มน้องฟ้าก็ได้ใครจะทำอะไรก็ได้ตรงเวทีของเราโอเคปะโอเคไหมเอายกแรกเอาก่อนไหมเอายกแรกก่อนนะพร้อมไหมพี่แต๊บอยู่ด้านหลังก่อนพร้อมแล้วอ้าวแหม ตัวอ่อนชนะ แหมโดนพี่ตุ้ยสะกิดนิดเดียวตัวอ่อนชนะโอเคลุกขึ้นมา เฮ้ยล้มแล้วไม่ลุกด้วยพี่ตุ้ยโอเคเอาขึ้นมาก่อน พร้อมไหมจ๊ะน้องฟ้าไม่ต้องเขินไหนๆก็ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปด้วย ด้านหลังพร้อมแล้วเร็วเอาเร็วขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะครับเอาเร็ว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  เอาเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วโอกาสไม่ได้มีครั้งเดียวลุกเร็วโอกาสไม่ได้มีครั้งเดียว โอเค เดี๋ยวพี่ตุ้ยใจเย็นยังมีแฟนคลับอีกเยอะให้ปั๊มขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟ้าหน่อยแล้ว โอเค พี่ตุ้ยอย่าเพิ่งไป